Checklist Bio จุดเน้นสำคัญที่น้องๆจะได้เจอในข้อสอบ A-Level เป็นยังไงไปดูกัน นี้พี่ขอใส่ดอกจันไว้ก่อน เพราะว่าตรงนี้มักจะออกข้อสอบ บทนี้จำเยอะเลยครับน้องๆก็คือเราต้องจำเลยว่าต่อมไรท่ออะไรสร้างฮอร์โมนอะไร แล้วฮอร์โมนอันนั้นเนี่ยทำหน้าที่อะไร การทำงานของต่อมไทรอยด์เนี่ยมันถูกกระตุ้นจากข้างบนมาก่อน ก่อนที่จะสร้างฮอร์โมน C เพราะฉะนั้นมันจึงเหลือข้อเดียวแล้ว พอเรารู้ตรงนี้แล้วเราก็สามารถทำข้อสอบได้แล้วครับ ข้อนี้ สวัสดีครับน้องๆวันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อหาชีววิทยาในบทเกี่ยวกับการประสานงานในร่างกายของสัตว์ครับสำหรับในกลุ่มนี้นะครับตามหลักสูตรสสวทแล้วเนี่ยจะได้เรียนตอนม.6 เทอม1ครับสำหรับน้องๆที่อยู่ม.6 แล้วเนี่ยพี่จะขอแนะนำว่าควรจะลงคอร์ส A-Level ไปเลยชีวะ A-Level เนี่ยเป็นคอร์สที่มีเนื้อหาครบทุกบทนะครับทุกกลุ่มเลยนะครับไม่จำเป็นต้องมาแยกเรียนกลุ่มการประสานงานในร่างกายก่อนแล้วค่อยไปเรียนคอร์สชีวะ A-Level ถ้าอยู่ม.6 แล้วเนี่ยเราสามารถลงคอร์สรวมไปได้เลยแล้วก็เอาเล่ม3นี้ครับซึ่งมันเป็นเล่มที่เกี่ยวข้องกับการประสานงานในร่างกายซึ่งส่วนใหญ่น้องๆจะได้เรียนในม.6 เทอม1เนี่ยแล้วก็เอาเล่มนี้เลือกขึ้นมาเรียนก่อนแล้วเล่มอื่นๆเราก็ค่อยตามเก็บไปครับสำหรับบทการประสานงานในร่างกายของสัตว์นี่นะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด6บทนะครับน้องๆซึ่งบางบทก็เป็นบทใหญ่บางบทก็เป็นบทเล็กอย่างเช่นบทแรกจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ครับการเคลื่อนที่ถือว่าเป็นบทที่ไม่ใหญ่มากในข้อสอบ A-Level ซึ่งจะออกทั้งหมด40ข้อเนี่ยในเนื้อหาส่วนนี้ก็จะมี1ข้อเท่านั้นแหละนะครับ ในบทนี้ก็จะมีเรียนเรื่องการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตต่างๆแล้วก็เน้นไปที่การเคลื่อนที่ของมนุษย์ซึ่งในการเคลื่อนที่ของมนุษย์เนี่ยน้องๆก็จะต้องศึกษาระบบกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อจะเน้นไปที่ส่วนนี้ครับในบทที่2ครับบทที่2เป็นระบบประสาทถือว่าเป็นบทใหญ่ทีเดียวนะครับบทใหญ่เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าในข้อสอบ A-Level ก็จะออกประมาณ2ข้ออย่างมากสุดก็3ข้อครับนะเพราะข้อสอบ A-Level ทั้งหมดมี40ข้อ 2-3 ข้อนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ในระบบประสาททำไมถึงออกเยอะเพราะว่าเนื้อหาเขาเยอะด้วยครับโดยเฉพาะในเรื่องของการส่งกระแสประสาท ตรงนี้มันจะมีทั้งการเกิดกระแสประสาทภายในเซลล์ที่กระแสประสาทจะไหลไปตามแอ็กซอนรวมถึงการส่งกระแสประสาทข้ามเซลล์ที่ต้องผ่านไซแนปไอ้ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดซึ่งน้องๆก็จะต้องไปเรียนรายละเอียดด้วยก่อนที่จะไปทำสอบจริงนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือระบบประสาทส่วนกลางครับอันนี้ก็คือสมองส่วนต่างๆนั่นเอง ในส่วนนี้เราจะต้องจำหน้าที่ของสมองส่วนต่างๆนะครับ cerebrum ทำงานอย่างไร pons ทำงานอย่างไร medulla oblongata ทำงานอย่างไรนะครับอันนี้เราต้องจำด้วยและ ระบบประสาทรอบนอกกับระบบประสาทสั่งการ2อันนี้จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกันนะครับมันจะมีทั้งระบบ somatic แล้วก็ระบบอัตโนมัติทั้ง sympathetic กับ sympathetic พี่บอกเลยนะครับตรงนี้พี่ขอใส่ดอกจันไว้ก่อนเพราะว่าตรงนี้มักจะออกข้อสอบเยอะเลยนะครับนะเพราะว่ามันจะต้องมีพื้นฐานของการรับส่งกระแสประสาทมาก่อนก่อนที่จะมาทำโจทย์ในข้อนี้ได้เพราะฉะนั้นส่วนเนื้อหาตรงนี้ เขาจึงมักจะนำมาออกข้อสอบนั่นเองครับบทต่อไปครับก็คือบทฮอร์โมนสำหรับบทฮอร์โมนเนี่ยเป็นบทที่ออกข้อสอบประมาณ1ข้อครับน้องๆบทนี้จำเยอะเลยครับน้องๆก็คือเราต้องจำเลยว่าต่อมไรท่ออะไรสร้างฮอร์โมนอะไรแล้วฮอร์โมนอันนั้นเนี่ยทำหน้าที่อะไรเพราะฉะนั้นบทนี้จึงเป็นบทที่ต้องท่องจำครับน้องๆเราก็อาจจะต้องมี trick ในการจำนิดหน่อยมีการ จดเป็น keyword สั้นๆอะไรเงี้ยจะได้จำได้ยาวๆแล้วเวลาทำข้อสอบจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการรื้อฟื้นมากครับนะบทนี้ก็คือเป็นเรื่องของต่อมไรท่อที่ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนที่กระจายอยู่ทั่วร่างกายนั่นเองบทต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการสืบพันธุ์ของสัตว์ครับบทนี้ก็จะออกข้อสอบเยอะเหมือนกันนะครับออกข้อสอบประมาณ2ข้อนะครับ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นเรื่องของการสืบพันธุ์ของมนุษย์การสืบพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยทั้งเรื่องของระบบสืบพันธุ์ด้วยว่าแต่ละอวัยวะหรือส่วนต่างๆในอวัยวะสืบพันธุ์เนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างนอกจากนี้นะครับก็ยังมีกระบวนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ครับทั้งการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของผู้ชายในอัณฑะแล้วก็การสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของผู้หญิงในรังไข่ อีกอันนึงที่ต้องเน้นไว้ก็คือฮอร์โมนครับน้องฮอร์โมนในที่นี้คือฮอร์โมนเพศหญิง เพราะว่า ตอนที่ผู้หญิงมีประจำเดือนเนี่ยมันจะมีระดับฮอร์โมนเพศเพิ่มแล้วก็ระดับฮอร์โมนเพศลดในแต่ละช่วงของประจำเดือนเนี่ยมีระดับฮอร์โมนเพศอย่างไรมีระดับฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าอย่างไรแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในมดลูกเป็นอย่างไรไอ้ตรงนี้มักจะออกข้อสอบเพราะฉะนั้นพี่ขอดอกจันที่ระบบสืบพันธุ์ของมนุษย์นะครับบทต่อไปครับก็คือเรื่องของการเจริญเติบโตครับการเจริญเติบโตออกข้อสอบประมาณ1ข้อครับถือว่าเป็นบทไม่ใหญ่มากและที่ต้องเน้นก็คือการเจริญเติบโตในระยะ embryo ของมนุษย์ อันนี้คือการเจริญเติบโตในระยะ embryo ของคนนะครับตรงนี้ก็คือจะเน้นไว้เลยนะครับเพราะว่า ในแต่ละขั้นที่ embryo เจริญเติบโตเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งช่วงแรกช่วง cleavage ที่มีการแบ่งเซลล์แล้วก็ช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของ embryo นะครับเป็น blastula gastrula หรือว่าระยะที่มีการสร้างอวัยวะที่เรียกว่า organogenesis แต่ละระยะมีความแตกต่างกันยังไง step เหล่านี้น้องๆก็ต้องจำให้ได้ก่อนที่จะไปทำข้อสอบจริงครับ และบทสุดท้ายครับก็คือบทพฤติกรรมของสัตว์บทนี้ถือว่าเป็นบทไม่ใหญ่ออกข้อสอบ1ข้อเหมือนกันครับพฤติกรรมของสัตว์นั้นจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆก็คือพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดกับพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้นะครับน้องๆก็ต้องแยกความแตกต่างให้ได้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้อสอบความยากจะประมาณไหนและน้องๆจะพอทำได้ไหมสำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยเรียนมาก่อนนะครับเราสามารถดูเป็นแนวทางได้ว่าถ้าข้อสอบจริงประมาณนี้เราจะต้องมีความรู้อะไรกันบ้างเราจะได้ไปเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนที่จะไปเจอข้อสอบจริงและสำหรับน้องที่เรียนมาแล้วนะครับเราก็จะได้เป็นการทบทวนนะครับโอเคสำหรับข้อแรกนี้มันจะเป็นเรื่องของระบบประสาทรอบนอก คือเขาบอกว่าเขาจะเอาเส้นประสาทสมองคู่ที่ 10 มานะครับผ่าตัดออกมานะโดยติดกับเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าแล้วก็ให้เอาเส้นประสาทสมองคู่ที่ 10เนี่ยตัวเนี้ยตัวย่อก็คือ CN10 เลข 10 ตัวนี้เราควรจะเขียนเป็นเลขโรมันนะก็คือ CN แล้วก็ X X นี่ก็คือเลข 10 โรมันนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเราจะงงว่ามันคืออะไร X นี่คืออะไรเพราะฉะนั้นพี่ขอเขียนเป็นเลขอาราบิกนะครับ CN10 อย่างนี้ เส้นประสาทสมองคู่ที่ 10 cranial nerve คู่ที่ 10เนี่ยนะครับเอาไปต่อกับหัวใจ A จากนั้น ในอ่างที่แช่หัวใจ A เนี่ยนะครับก็จะเป็นสารละลายน้ำเกลือเนาะในนี้จะมีสารละลายน้ำเกลืออยู่โดยที่มันสามารถเชื่อมโยงนะครับไอ้น้ำเกลือเนี่ยสามารถไหลมาที่อ่าง B ได้อ่าง B ก็ใส่หัวใจอีกอันนึงเอาไว้นะครับ นะหัวใจนี้คือหัวใจกบนะครับคราวนี้เราเขาทำไงเขาทำการกระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้านะเมื่อกระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้าแล้วหัวใจในภาชนะ A เป็นยังไงเต้นเร็วขึ้นหรือเต้นช้าลง นะและหัวใจในภาชนะ B เป็นไงเต้นเร็วขึ้นเต้นช้าลงหรือว่าไม่เปลี่ยนแปลงก่อนที่จะทำโจทย์ข้อนี้ได้น้องๆต้องมีความรู้มาก่อนในเรื่องของเส้นประสาทสมองและเส้นประสาทไขสันหลังที่ทำงานในระบบประสาท อัตโนมัติครับ ถ้าพี่วาดรูปแบบนี้ นี่คือสมองครับและสิ่งที่ต่อจากสมองลงมาก็คือไขสันหลัง โดยปกติแล้วเส้นประสาทที่ยื่นออกมาจากสมองเพื่อมาสั่งการเนี่ย กับเส้นประสาทไขสันหลังส่วนคอ ส่วนอก หรือส่วนบนตรงนี้นะครับและก็เส้นประสาทไขสันหลังส่วนกระเบนเหน็บก้นกบซึ่งมาจากส่วนล่างตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้คือสีแดงนะครับ เส้นประสาทแนวนี้เนี่ย จะทำงานในระบบพาราซิมพาเทติกพี่ขอเขียนย่อๆก่อนนะว่าพาราซิม นะ ส่วนเส้นประสาทไขสันหลังส่วนอกเอวก็คือส่วนตรงกลาง พี่ใช้สีน้ำเงินนะครับ นะยื่นออกมาเพื่อสั่งการนะครับ อันเนี้ยจะสั่งการในระบบซิมพาเทติกเขียนสั้นๆว่าซิม คืออย่างนี้ในระบบซิมพาเทติกเนี่ยมันจะสั่งการให้ร่างกายเราตื่นตัวครับเขาเรียกว่าสภาวะ fight or flight แปลเป็นไทยว่าสภาวะสู้หรือหนีก็คือเมื่อเราตื่นเต้นตกใจมากๆเช่นตอนที่เราจะสู้หรือเราจะวิ่งหนีอะไรเงี้ยเราจะต้องมีการเพิ่มเมตาบอลิซึมของร่างกายหัวใจจะเต้นเร็วขึ้นนะรูม่านตาจะขยายนะครับเหงื่อจะหลั่งนะครับแล้วก็แรงดันเลือดจะสูงขึ้นอะไรพวกนี้สภาวะนี้เรียกว่าสภาวะสู้หรือหนีซึ่งเกิดจากการสั่งการโดยระบบประสาทซิมพาเทติกในทางตรงกันข้ามกันถ้าเป็นระบบพาราซิมพาเทติกนั้นจะสั่งการในสภาวะ rest and digest แปลว่าสภาวะพักและย่อยอาหาร ตอนที่เราพักผ่อนตอนที่เราอยู่แบบสบายๆผ่อนคลาย หรือตอนที่เรากินอิ่มๆย่อยอาหารเนี่ยเราจะมีอาการเป็นไง เราจะรู้สึกผ่อนคลาย เราจะง่วงนอน ตาจะหลับใช่ไหมรูม่านตาก็จะหลีนะครับ หัวใจจะเต้นช้า แต่ว่าน้ำลายจะไหล น้ำย่อยจะทำงานสภาวะเนี่ยคือเขาเรียกว่า rest and digest ซึ่งจะถูกสั่งการโดยประสาทซิมพาเทติก คราวนี้แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับโจทย์ข้อนี้ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าเขาตัดเส้นประสาทสมองคู่ที่ 10 มาครับน้องๆ เส้นประสาทสมองมันอยู่ตรงไหนครับ มันก็ต้องเป็นเส้นที่ยื่นมาจากสมองถูกไหม น้องๆสังเกตดูมันควรจะเป็นเส้นสีแดงหรือเส้นสีน้ำเงิน แน่นอนมันต้องเป็นเส้นสีแดงครับนะเส้นสีแดงก็คือเส้นที่ยื่นออกจากสมองออกมาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น มันจึงทำงานในระบบพาราซิมพาเทติก ทำการสั่งการให้หัวใจเต้นช้าลงครับ เพราะว่าสภาวะ rest and digest เนี่ยจะสั่งการให้หัวใจเต้นช้าลง เพราะฉะนั้นหัวใจในอ่าง A เนี่ยควรจะเต้นช้าลงครับ คราวนี้แล้วหัวใจในอ่าง B เกี่ยวไหม เพราะว่าเส้นประสาทสมองคู่ที่ 10 มันไม่ได้ต่อไปที่หัวใจ B แต่ว่ามันต่อมาที่หัวใจ A เฉยๆ ข้อนี้พี่เฉลยเลยนะครับ หัวใจ B เต้นช้าลงเหมือนกันครับ ข้อนี้ต้องตอบข้อ 3 ครับน้องๆ เป็นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเมื่อเส้นประสาทสมองเนี่ยมันสั่งการกล้ามเนื้อหัวใจ มันสั่งการยังไงรู้ไหมน้องๆ มันจะปล่อยสารสื่อประสาทออกมา สารสื่อประสาทที่มันปล่อยออกมาเนี่ยนะครับจะกระตุ้นให้หัวใจ A เต้นช้าลง จากนั้นสารสื่อประสาทเนี่ยมันไหลไปตามน้ำเกลือเนี่ยครับน้องๆไหลไปตามน้ำเกลือนะแล้วก็ไปที่อ่าง B ได้ด้วย เพราะฉะนั้นสารสื่อประสาทนี้จึงทำให้หัวใจ B เต้นช้าลงได้ด้วยครับ ซึ่งชุดการทดลองแบบนี้เนี่ยเป็นชุดการทดลองที่เขาค้นพบสารสื่อประสาทตัวแรกของโลกเลยนะครับพี่บอกเลยสารสื่อประสาทนั้นก็คืออะซิทิลโคลีนครับนะเขาทำการทดลองแบบนี้จึงค้นพบอะซิทิลโคลีนซึ่งเป็นสารสื่อประสาทนั่นเองครับ ข้อนี้เฉลยนะครับ ตอบข้อ 3 ครับ เรามาดูโจทย์อีกข้อหนึ่งครับ ข้อนี้จะเป็นเรื่องของฮอร์โมนดูซิว่าน้องๆจะพอทำได้ไหม สำหรับข้อนี้นะครับเขาให้แผนภาพการทำงานของฮอร์โมนมาไฮโปทาลามัสมีการสร้างฮอร์โมน A ฮอร์โมน A กระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้า ต่อมใต้สมองส่วนหน้า สร้างฮอร์โมน B ไปกระตุ้นต่อมไทรอยด์และต่อมไทรอยด์สร้างฮอร์โมน C ครับ อุ้ยถ้าเป็นแบบนี้นะน้องๆที่เรียนมาแล้วเนี่ยต่อมไทรอยด์สร้างฮอร์โมน C อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยนะครับน้องๆเราจะเหลือแค่2 choice แล้ว ฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมไทรอยด์ก็จะมีไทรอกซีนกับแคลซิโทนินครับน้องๆ แต่คราวนี้การทำงานของต่อมไทรอยด์เนี่ยมันถูกกระตุ้นจากข้างบนมาก่อนที่จะสร้างฮอร์โมน C เพราะฉะนั้นมันจึงเหลือข้อเดียวแล้ว มันก็คือไทรอกซีนครับพี่บอกเลยนะฮอร์โมน C คือไทรอกซีนเพราะอะไร เพราะในการกระตุ้นการสร้างไทรอกซีนนั้นน่ะจะถูกต่อมใต้สมองส่วนหน้ามากระตุ้นได้ครับโดยที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้าจะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่า TSH มากระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์สร้างไทรอกซีนครับ TSH ย่อมาจาก Thyroid Stimulating Hormone เป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นให้สร้างและหลั่งไทรอกซีน โอเคนะ คราวนี้ก่อนที่ TSH จะหลั่ง จะถูกฮอร์โมน A มากระตุ้นก่อน บอกให้เลยนะฮอร์โมน A เนี่ยสร้างจากไฮโปทาลามัสถูกไหมครับฮอร์โมนตัวนี้ชื่อว่า TRH ครับ Thyroid Releasing Hormone เพราะฉะนั้นพอเรารู้ตรงนี้แล้วเราก็สามารถทำข้อสอบได้แล้วครับข้อนี้นะข้อนี้เรามาดูรายละเอียดใน choice กันนะครับข้อ 1 บอกว่าฮอร์โมน B เนี่ยคือ TRH ผิดนะครับฮอร์โมน B ต้องเป็น TSH นะฮอร์โมน C คือไทรอกซีนอันนี้ถูกข้อ 2 แหล่งสร้างฮอร์โมน C คือกลุ่มเซลล์ C ของต่อมไทรอยด์ ข้อนี้ยากข้อนี้ยากครับคืออย่างนี้ครับน้องๆต่อมไทรอยด์นี่คือต่อมตรงนี้นะ ต่อมไทรอยด์เนี่ยถ้าพี่ขยายขึ้นมานะสมมติว่านี่คือต่อมไทรอยด์ใช่ไหมครับแล้วเราตัดตามขวางชึบชึบ ตัดแบบนี้นะตัดตามขวางนะขยายเข้าไปปุ๊บ เราจะพบว่าภายในเนี่ยนะครับมันจะมีกลุ่มเซลล์ครับน้องกลุ่มเซลล์ในต่อมไทรอยด์เรียกว่า follicle ซึ่งเซลล์ที่อยู่รอบๆ follicle ตรงนี้เนี่ยนะครับ นะ มันจะทำหน้าที่สร้างไทรอกซีนครับ follicle ขีดเส้นใต้ก่อนบอกว่าสร้าง ไทรอกซีน ซึ่งในกระบวนการสร้างไทรอกซีนเนี่ยมันจะต้องมีการนำสารเข้าสู่เซลล์จากนั้นสารจากในเซลล์เนี่ยนะครับก็จะมีการส่งออกจากเซลล์นะครับไปอยู่ตรงใจกลาง follicle ตรงนี้ซึ่งมันจะมีสภาพเป็นคอลลอยด์นะครับนะแล้วก็จะมีการส่งสารกลับเข้าเซลล์ใหม่กว่าที่จะได้เป็นฮอร์โมนไทรอกซินปล่อยเข้าสู่กระแสเลือดนะครับนะสร้างจากกลุ่มเซลล์ follicle คราวนี้มันจะมีเซลล์ที่อยู่ข้างๆ follicle ครับน้องๆคำว่าข้างๆเนี่ยภาษาละตินคือ para เพราะฉะนั้นเซลล์ตรงนี้เนี่ยนะ เขาจะเรียกว่า parafollicular cell ก็คือเซลล์ที่อยู่ข้างๆ follicle หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า C cell ครับ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับเขาจะเรียกว่าเซลล์ C แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็เรียก C cell ก็คืออันเดียวกันนะครับ C cell หรือเซลล์ C เนี่ยนะครับเรียกอย่างหนึ่งว่า parafollicular cell เซลล์เนี้ยจะสร้างฮอร์โมนอีกชนิดหนึ่งครับก็คือแคลซิโทนิน ฮอร์โมนนี้ทำหน้าที่ในการสะสมแคลเซียมในกระดูกนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับข้อ 2 เขาบอกว่าแหล่งสร้างฮอร์โมน C ก็คือไทรอกซีน คือกลุ่มเซลล์ C ในต่อมไทรอยด์ข้อนี้ต้องเป็นข้อที่ผิดนะครับนะเพราะว่าอะไรแหล่งที่สร้างฮอร์โมน ไทรอกซินเนี่ยจะต้องเป็น follicle cell ในต่อมไทรอยด์ไม่ใช่เซลล์ C ครับข้อ 3 ครับรูปแบบการควบคุมการหลั่งฮอร์โมน C เป็นแบบป้อนกลับแบบกระตุ้นข้อนี้ผิดนะครับต้องเป็นการป้อนกลับแบบยับยั้งนะไม่ใช่กระตุ้นต้องยับยั้งครับ ทำไมถึงยับยั้งก็คือเมื่อไทรอกซินมีมากแล้วเนี่ยมันจะส่งสัญญาณกลับไป2ตัวนะครับกลับไปที่ไฮโปทาลามัสและต่อมใต้สมองส่วนหน้ากลับไปยับยั้งครับเพราะว่าถ้ากลับไปกระตุ้นอีกเดี๋ยวไทรอกซินเพิ่มอีกตอนนี้เรามีไทรอกซินมากอยู่แล้วเราก็ต้องส่งสัญญาณไปบอกข้างบนว่าเฮ้ยมีมากแล้วนะหยุดกระตุ้นสักทีอย่างเงี้ยนะส่งสัญญาณกลับไปบอกให้หยุดกระตุ้นเนี่ยเขาเรียกว่า negative feedback หรือสัญญาณป้อนกลับแบบยับยั้งนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาเขียนในแผนภาพเนี่ยเขาจะมักจะเขียนเป็นเส้นแล้วก็มีขีดแบบนี้นะเส้นแล้วมีขีดแบบนี้นะครับหรือบางทีเพื่อให้เกิดความชัดเจนก็คืออาจจะเขียนเครื่องหมายลบแบบนี้ครับ เครื่องหมายลบแบบนี้แปลว่า negative feedback แปลว่าสัญญาณนี้จะย้อนกลับไปยับยั้งไม่ใช่กลับไปกระตุ้นครับดูข้อ 4 กันครับน้องข้อ 4 บอกว่าหากร่างกายขาดไอโอดีนจะมีปริมาณฮอร์โมน B สูงแต่ปริมาณฮอร์โมน C ต่ำข้อนี้คือข้อที่ถูกเลยครับน้องอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหมถ้าร่างกายเราขาดไอโอดีนอันนี้เราเรียนมาตั้งแต่ม.ต้นขาดไอโอดีนจะเป็นโรคอะไรนะ คอพอกครับน้องคอหอยพอกที่คอหอยพอกเนี่ยเกิดจากการที่ต่อมไทรอยด์มันโตครับต่อมไทรอยด์มันอยู่ตรงคอมันโตเอ๊ะแล้วทำไมมันถึงโตเพราะว่าในการสร้างไทรอกซีนจากต่อมไทรอยด์เนี่ยมันต้องอาศัยไอโอดีนด้วยคราวนี้ถ้าขาดไอโอดีน มันจะสร้างไทรอกซีนไม่ได้ถูกไหม สร้างไทรอกซีนไม่ได้ฮอร์โมน C จะต่ำอันนี้ถูกพอสร้างไทรอกซีนไม่ได้ก็เลยไม่มีสัญญาณขึ้นไปยับยั้งข้างบนนี่ไทรอกซีนอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันเป็นสัญญาณขึ้นไปยับยั้งข้างบนเห็นไหมครับพอไม่มีสัญญาณขึ้นไปยับยั้งข้างบนข้างบนก็กระตุ้นเพิ่มสิ พอข้างบนกระตุ้นเพิ่มระดับ TRH ก็เลยสูงระดับ TSH ก็เลยสูงครับ เมื่อไทรอกซินต่ำเนี่ย TRH กับ TSH จะสูงมันจะส่งสัญญาณมากระตุ้นเพิ่มพอมากระตุ้นต่อมไทรอยด์เพิ่มแต่ต่อมไทรอยด์ไม่มีไอโอดีนครับในการสร้างไทรอกซินต่อมไทรอยด์ก็เลยจะทำงานหนักแต่ว่าไม่มีไทรอกซินสักทีก็ทำงานหนักไปอยู่งั้นแหละทำงานหนักไปเรื่อยๆจนต่อมไทรอยด์โตครับก็เลยเป็นโรคคอหอยพอกเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นโรคคอหอยพอกเนี่ยนะครับจากการขาดไอโอดีนนะครับฮอร์โมน B ก็คือ TSH จะสูงข้อนี้จึงเป็นข้อที่ถูกครับข้อนี้พี่ตอบก่อนเลยนะตอบข้อ 4 แล้วมาดูข้อ 5 กันว่าผิดยังไง ข้อ 5 บอกว่าหากมีปริมาณฮอร์โมน B สูง ฮอร์โมน B สูงก็คือ TSH สูงใช่ไหม และปริมาณฮอร์โมน C ต่ำก็คือไทรอกซินต่ำ แสดงว่าเป็นโรคคอหอยพอกเป็นพิษผิดนิดเดียวเป็นโรคคอหอยพอกเฉยๆไม่ใช่คอหอยพอกเป็นพิษครับ คอหอยพอกเฉยๆเนี่ยเกิดจากการขาดไอโอดีนไทรอกซินต่ำแต่ TSH จะสูงนะครับส่วนคอหอยพอกเป็นพิษเป็นยังไงคอหอยพอกเป็นพิษคือไทรอกซินสูงครับน้องคอหอยพอกเป็นพิษเกิดจากการที่ไทรอกซินสูงเกินไปครับจะเป็นคอหอยพอกเป็นพิษเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยอาการแบบนี้ต้องเป็นคอหอยพอกธรรมดาไม่ใช่คอหอยพอกเป็นพิษข้อ5ผิดนะครับ สรุปแล้วก็คือสำหรับข้อนี้นะข้อที่ถูกก็คือข้อ4นั่นเองโอเคครับน้องๆจากการที่ลองทำโจทย์ข้อสอบแนวนี้แล้วดูสิว่าเป็นยังไงน้องๆครับพอทำได้ไหมถ้าใครยังรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้ก็ไม่รู้ตรงนั้นก็ไม่รู้มีอีกหลายเรื่องที่เราไม่รู้เลยนะครับต้องไปเตรียมตัวกันให้ดีนะครับอาจจะอ่านหนังสือล่วงหน้าหนังสือหลักสูตรสสวทก็ได้นะครับหรือลองไปเรียนในคอร์สดูก็ได้นะครับในคอร์สพี่สอนไว้ให้หมดแล้วนะครับโอเคก่อนที่จะไปทำโจทย์จริงในการทำสอบ A-Level นะครับหวังว่าน้องๆจะเตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดนะครับขอให้น้องๆม.6 โชคดีกับการสอบทั้งสอบที่โรงเรียนและก็การสอบ A-Level ในการสอบเข้ามหาลัยด้วยครับเจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย